วันนี้ได้ของมาเยอะเลยนะคะ
ความสามารถของเธอตอนนี้น่าจะแข็งแกร่งกว่าคนปกติประมาณห้าเท่า ส่วนพี่ก็แปดเท่า และด้วยความสามารถของเสริมพลังของเธอ ก็ทำให้พี่แข็งแกร่งถึงสิบหกเท่า
สิบหกเท่า
ด้วยวิธีนี้ถือว่าเราแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อเทียบกับคนปกติแล้วและพวกซอมบี้กลายพันธุ์
ว้าว พวกเราดูเก่งเวอร์จัง
อืม แต่ตอนนี้เราไม่พบรอยแยกของมิติ ถ้าพวกเราค้นพบเราจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้อีก วันนี้เราพักผ่อนกันก่อนเถอะ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาล่ากันต่อกัน
อืม
หืม
พี่คะ ยังไม่เช้า
ชิวอย่าเสียงดัง มีบางอย่างอยู่ข้างนอก เอ๊ะ เซียวยูระวังตัวไว้ มีศัตรูอยู่ที่นี่ ออกไปจากบ้านของฉัน
พี่คะ หนูจะไปเสริมพลังให้พี่
พอไม่มีเสริมพลังของเธอแล้ว สู้ยากชะมัดเลยแฮะ
นี่มันแมลงอะไรกันเนี่ย น่าขยะแขยงจัง
โลหะ ตะขาบโลหะ สายพันธุ์แมลงมัน เอาชนะกองทัพมาถึงที่นี่แล้วงั้นเหรอ ไม่ถูกต้อง พลังของสายพันธุ์แมลงไม่สมควรแข็งแกร่งขนาดนี้ ปกติแล้วตะขาบมันจะอยู่ในโพรงนี่นา
พี่คะ พวกแมลงนี้เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมพี่ถึงดูกลัวๆ
หมอบลง แบบนี้แย่แน่